นี่ครับ เนี่ยต้นที่ทำแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เต็มเลย นะครับ ลองทำดูนะครับ เราจะมาทำสูตร เร่งดอกขั้วเหนียวนะครับแล้วก็ เร่งผลนะครับให้กับมะนาวนะครับอุปกรณ์ก็จะมีอันนี้ครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับแล้วก็ผงชูรส แล้วก็นมจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ เอานมจืดนะครับ นมจืดนะครับ เทลงไป ครับจากนั้นก็ ผงชูรสนะครับ นี่ผงชูรส เดี๋ยวนี้ออกก่อนเลยก็ได้นะครับ ผงชูรสนะครับ1 ช้อนชา นะครับใส่ไป นี่1 ช้อนชานะครับ แล้วก็เครื่องดื่ม ชูกำลังนะครับ นี่เปิดใหม่เลย1 ช้อนโต๊ะนะครับ1 ช้อนโต๊ะ พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็สูตรนี้ไม่ต้องหมักปิดฝานะครับแล้วเราก็ เขย่านะครับ นี่ พอเราเขย่าเสร็จ นะครับไม่ต้องหมักนะครับสูตรนี้นะครับ เร่งดอก เร่งใบเร่งผลนะครับให้ลูกดก นะครับเป็นการเพิ่มอาหารนะครับช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวนะครับพืชแต่ละชนิดก็จะอ่อนแอนะครับ แล้วก็มะนาวกำลังติดดอกนะครับ ให้ขั้วเหนียว เร่งดอกเร่งผลเนาะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นเนาะวิธีการใช้อันนี้ไอ้ บัวรดน้ำประมาณ5 ลิตรนะครับ แต่ของผมจะใช้ นะครับ ประมาณครึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับครึ่งช้อนโต๊ะเอาแค่ครึ่งเดียวพอ เอาแค่ครึ่งเดียวพอเนาะใส่ลงไป นะครับ ใส่ลงไป แล้วเราก็ เติมน้ำให้เต็ม เติมน้ำให้เต็ม แต่ถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยก็ได้ประมาณ10 ลิตรนะครับ แต่ว่าผมมีบัวรดน้ำประมาณ5 ลิตร นะครับ มีประมาณ5 ลิตร ยังไม่เต็ม โอเคเต็มแล้วนะครับ พอเต็มแล้วเราก็คน ครับ ก็ลดลงนะครับ นี่ ลดเลย ลดตรงโคน ลดใบนะครับ รอบๆ กล้องมาดูตรงราก มานี่ครับ เนี่ยนะต้นหนึ่ง ดูแล้วก็ง่ายๆนะไม่ยากนะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเค แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม ก็ดูแล้วไม่ยากใช่ไหมครับเดี๋ยวก็ลองไปทำดูอย่างของผมเนี่ย ผมก็จะทำเป็นประจำทุกปีเนาะแต่ปีนี้เหมือนความหนาวมันจะหนาวเยอะแล้วทีนี้ผมสังเกตดอกมัน นะครับมาดูดอกมันจะน้อยกว่าเดิม นะครับเนี่ยดอกที่ออก ทุกปีเนี่ยดอกจะเยอะมากท่านผู้ชม เนี่ยครับเห็นไหมดอกมีแค่นี้เอง นะครับดอกมีแค่นี้ เนี่ย ดอกมีแค่นี้เองเนี่ยครับท่านผู้ชมกล้องมาเนี่ยนะครับ ดอกมันก็มีนิดเดียวนะครับปีนี้มันหนาวจัดทีนี้ก็เลยต้องรีบ ทำ อาหารเสริมนะครับเร่ง ให้ข้นเหนียวนะครับเร่งดอกเร่งผลนะครับก็สูตรง่ายๆนะครับทุกท่านทำได้อยู่แล้ว นะครับก็เนี่ยต้นนี้ได้กินตลอดปีนะทุกต้นได้กินตลอดปีเลยแต่ปีนี้จะน้อยมากนะครับสังเกตว่าเพิ่งผลผลิตเพิ่งเก็บไปนะครับทุกต้นเลย นะครับพอเก็บเสร็จนะดอกก็เริ่มออกแล้วนะครับก็ถือว่าได้กินตลอดปี นะบางต้นนะครับข้างในนะครับอยู่ในข้อไก่ นะครับก็ในนั้นยังเก็บไม่หมดเลยก็ได้กินตลอดปีไม่ได้ซื้อเลยมะนาวนะครับ ก็ยังไงถ้า ก็ลอง FC นะเพื่อนๆนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างแลกเปลี่ยนกันหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ เห็นไหม ต้นนี้ก็เริ่มติดดอกติดลูกละเข้า การไม่ขีดไฟละนะครับ นี่ครับก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับเนี่ย นี่ติดดอก นี่ ขนาดหน้าหนาวนะท่านผู้ชมลมก็แรง นะครับ เนี่ยต้นที่ทำแล้วนะครับ ก็จะประมาณเนี้ยแต่ปีนี้ หนาวจัดเนาะ ก็เลยค่อนข้างจะติด ลูกยากนิดนึง นะครับ แต่ว่าถือว่า ยังทันอยู่ นี่นะครับ